วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเจสันฟีฟ่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรหัสหลักของผมนะครับ แล้ววันนี้ภารกิจของผมก็คือ ผมจะมาบอกวิธีแลกนักเตะ ร้อยเอ่อร้อยสิบสี่ตัวนี้นะครับที่มันมาใหม่นะครับทุกคนราคาเจ็ดร้อยล้าน เดี๋ยวผมจะไปบอกนะครับว่าแลกกันยังไงนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้ว อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับก็คือ ต้องเข้าหน้ากิจกรรมตัวนี้นะครับ เป็นกิจกรรมตัวใหม่นะทุกคนนะ จากนั้นก็ เอ่อ ให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนเลื่อนไปมาตรงนี้ ให้อ่านว่าการแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ มันจะมีข้อกำหนดอยู่ แล้วทุกคนกดเข้าไปครับ ไปที่การแลกเปลี่ยนนะ อันนี้ผมแลกเปลี่ยนไปแล้วนะ ผมไปไม่ได้แล้ว อย่างแรกที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ คือนักเตะร้อยสิบสองหนึ่งคน นักเตะร้อยสิบเอ็ดหนึ่งคน นักเตะร้อยสิบอีกหนึ่งคน แล้วก็เงินอีกยี่สิบเหรียญนะครับ เอ้ยยี่สิบล้านเหรียญ ถึงนะทุกคนจะได้นักเตะ เอส ที ตัวนี้นะครับ stat ก็คือ ความเร็วร้อยยี่สิบแปด การเร่งความเร็วร้อยสามสิบเก้า การทำประตูร้อยห้าสิบหก แล้วก็ พลังการยิงนะครับ ร้อยหกสิบนะครับ ก็ถือเป็นนักเตะที่ดีนะ ดีครับ ส่วนเอ่อ อะไรคุณสมบัตินะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตร น้ำหนักแปดสิบเอ็ดกิโลกรัม ความขยันในการบุก นะครับ สูงอันนี้ความขยันในการตั้งรับปานกลางนะครับ ถ้า skill คือการชิงด้วยส้นนะครับทุกคน ตีลัง ถ้าจะลองก็คือ ตีลังกา หน้าอ๋อตีลังกาหน้านะทุกคน คุณสมบัติที่มีนะครับก็คือแก้เกมกับดักล้ำหน้าโหม่งลูกทรงพลังเล่นเพื่อทีมนะครับ เป็นนักเตะเยอรมนีนะ ไอคอน prime ซะด้วย เป็นนักเตะที่ดีนะทุกคนสำหรับเอ่อทั้งต้นเกมและท้ายเกมนะ ตอนนี้ผมใช้อยู่นะทุกคน ผมอัพเป็นร้อยสิบเก้าไปแล้ว ตอนนี้ overrate ของผมอยู่ที่ ร้อยยี่สิบหกนะครับ แล้วก็มูลค่าทีมอีกสองพันสี่ร้อยล้าน เออแล้วก็กิดมันของผมนะครับ ตอนนี้จะขึ้นร้อยสิบเจ็ดแล้วนะทุกคน อ่า ตอนนี้พลังยิงกิดมันผมเท่าไหร่เนี่ยร้อยหกสิบสี่ครับ ก็ก็ถือว่ายิงแรงนะทุกคนนะ ถือว่ายิงแรงอยู่นะ แล้วก็ภารกิจอีกอย่างของผมวันนี้นะครับ ก็คือ การที่ผมนั้นจะ ไปไปแล้ว <laughs> ไม่รู้เลย ไป ลงแรงเหมือนเดิม มีอยู่สิ่งเดียวที่จะทำคือการลงแรง แล้วก็ทุกคนใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เออ เดี๋ยวรอ ตัดภาพไปตอนอยู่ในเกมเลยนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเกมแล้วคันโตน่าส่งไปครับ ส่งไป โดนแย่งบอลแบบง่ายๆ แจ๊บไม่โดนแย่งบอลง่ายไม่ใช่ผม กินมันกินมันส่งไปครับคันโตน่ารับบอล เล่นเชงหลบไปวิ่งไปครับยังไงอีคันโตน่าไม่ทันครับโอ้โห วันนี้อืม ยังไงวะเนี่ย ไงสกัดไว้ สกัดไว้สกัดทันไหมไม่ได้คันโตน่าวิ่งไว้ไม่ได้โอ้โห อะไรนี่ฮะ อ่าทุกคนช่างมันช่างมันขออย่างเดียวอย่าเอา เออเริ่มเล่นเริ่มเล่นเริ่มเล่นสูตรหลักเออ เอ้ยเอ้ยเอาได้ผมอะ เรียบร้อยครับ เอาเว้ย แย่แล้ว ส่งไป หมุนโลกหมุนโลก หมุนโลกแล้วส่ง เอ้ย ไม่ทันอี มาเดี๋ยว เน็ตผมอาจจะปิงปิงหน่อยนะทุกคนพอดีเน็ตผมไม่ค่อยดีนะช่วงเนี้ย ผมอ่านในโทรศัพท์ด้วยแหละแล้วเน็ตผมไม่ค่อยดีนะทุกคนส้มมาเลยส้มมาแต่ไกลเลยเน็ตผมเนี่ย เออ เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว บอลผมมาก่อน ส่งไป ไอ้ย่าอีกนิดเดียว ไอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นท่าเล่นท่าไอ้นี่เล่นท่าโอ้โห เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว อือ ส่งไป เอ้ยอืมกินมันโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อย่า ไอ้ตูมเซฟได้ ยิงลูกมุมกันอยู่ทั้งวันนี่แหละ เคลียร์โมงออกไปโมงเคลียร์ไป ส่งไปครับ เอที ส่ง ผมไว้ใจคุณ คันต้นหน้าโอ้โห อือหือแย่งกันมันเลยทีนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่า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  อย่า โอ้หน้านี้เวลามาหมดตอนนี้ มาหมดเอาช่วงจังหวะดี อ่าทุกคนไป เดี๋ยวรอ ผมผมแย่งบอลไม่ชัดนะผมก็เลยต้องกดอย่างนี้ ทุกคนผมมีอะไรจะบอกนะผมผมคือผมแบบเอาส่วนตัวปะผมเป็นคนเกลียดรุดกุลิตนะทุกคน เวลาผมเจอทีไร อยากจะออกเกมหนี เกลียดมาก กองกลางมันตึงเกินอ่ะ มันกองกลางนี่แบบตึงเกินต้านอ่ะเกินต้านจริงๆอ่ะต้านไม่อยู่ เฮ้ย โอ้ ยังไงโอ้โหส่ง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 ไปส่งส่งไป เอ้า ไอ้เวน โอ้โหนักเตะอยู่นี่เลย ตอนนี้จะทำแต้มได้ไหมเนี่ย ทำได้ไหม ไอ้หยา อ่าได้ผมนะ บุกไปเลย บุกไปเลยไม่ต้องพูดทับคำเพลงกินมันส่ง ส่งไปไอ้ตัวไม่ส่งไปคาโตน่าเรียบร้อยครับ ส่งไปได้คาโตน่าคาโตน่าคาโตน่าส่งไอ้หยาไม่ทันหันหน้าไม่ยอมวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยอยา ส่งไป อืม อืออือสกัดกันมันสกัดกันนัวจังหวะนี้ อือ วันนี้ไม่ต้องทำเต็มแล้วแหละอันเนี้ย เฮ้ยอยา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  อยา อยา โอ้โห อือบอกแล้วแย่งมือยากบอกเลย เพราะผมไม่ถนัดอือส่งไป ส่งส่งอือหืออือหือ เอาเว้ยเฮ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 ้ย ปิ้ว เอาเว้ย คาโตด้า เอาโอ้คาโตด้าส่งผิด เฮ้ยบาว กลับมาก่อน กลับมาก่อนเรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยครับคราวนี้ เรียบร้อยครับ วิ่งกันหอบเด็ก เน็ตผมไม่ค่อยดีนะทุกคนเห็นภาพกระตุกกระตุกอย่างนี้เน็ตผมไม่ดีนะบอกก่อน อือ เฮ้ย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 เบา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 อย่าอย่าอย่า ส่งอือนาทีมันจะมาบดตรงเนี้ยทุกคนโอ้โหจังหวะดีๆเวลาชอบหมดโอ้ ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรนะ เราเริ่มใหม่ได้ เออ เรายังเริ่มใหม่ได้ทุกคนไปเรายังเริ่มใหม่ได้ เกมเริ่มใหม่ได้เสมอคนจำไว้นะ เกมเริ่มใหม่ได้เสมอ อ่า อืม เกมมันเริ่มใหม่ได้เสมอนะคนจำไว้แล้วเดี๋ยวเราเล่น เออก็ก็เล่นไปตามสูตรคุณนั่นแหละจบ ภารกิจวันนี้ทำอะไรต่อดี ไม่มีอะไรจะทำนะขอไปรับของก่อนแล้วกันนะทุกคนวันนี้ผมยังไม่ได้รับของเลย ตอนที่ผมเล่นมาผมอัดตอน ตอนเช้าเลยนะแปดโมงเลยนะทุกคน อืมตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันเสร็จอัดคลิปเลยทุกคนฮะไม่ใช่ อย่าลืมนะทุกคนใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ คุณต้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะทุกคน ขอร้อยสิบเจ็ดสักตัว เอาไว้เล่นเนี่ย ตำแหน่ง แอล วี อ่ะขอเถอะตัวอะไรก็ได้ แอล วี Walk ไม่ Walk เรียบร้อยครับ ผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะคนปะ เล่นต่อ อืมเล่นต่อนะทุกคนเล่นต่อ ปากบอกไม่เป็นไรแต่ฟันนี่กัดแป๊บเดียวนะฮะ โอ้ คุณรับของก่อนรับของชุดใหญ่ อืม รับของรับของก่อนนะทุกคนเช้านี้ผมต้องรับของนะไม่รับของไม่ได้ ถามว่าทำไม เดี๋ยวไม่มีอะไรใช้เออเรียบร้อย เอ่อ ทำอะไรต่อดี อ้าวทุกคนมาภารกิจต่อไป ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เอ่อช่วยกันคอมเมนต์นะทุกคนใต้คลิปนี้เลยนะ ให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน แบบผมอยากได้ อาร์ บี หรือ แอล บี ก็ได้สักตัวที่เป็นร้อยสิบเอ็ดอะทุกคน อ่า overrate เท่าไหร่ก็ได้นั่นละ ราคาไม่เกินแปดสิบล้านเดี๋ยวผมหาเงินมา อาร์ บี กับ แอล บี ตัวไหนรักดีๆนะครับอย่าลืมมิ้นมาเลยนะครับใต้คลิปนะครับ มิ้นมาได้เลยนะเพราะว่าผมดูตัวละครไม่เป็นนะทุกคนผมบอกก่อน มิ้นมาใต้คลิปเลยนะทุกคน มิ้นได้เลยนะ ตัวไหนดีๆนี่ทุกคนสามารถมิ้นมาได้เลยแล้วก็ พิมพ์ชื่อมาให้ได้เลยนะครับ ทุกคนพิมพ์ชื่อมาใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะทุกคนผมจะได้ไปพิมพ์หาง่ายๆหน่อย ผมอยากได้ตัวละคร อาร์ บี หรือ แอล บี ก็ได้ที่ดีๆนะทุกคนเม้นมาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะครับเม้นมาใต้คลิปนะครับ ก็ ถ้าใครมีตัวละครนี้ดีอยากแนะนำก็ เม้นมาได้นะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนจากลา ผมก็แนะนำทีมให้ทุกคนรู้จักก่อนนะครับสำหรับทีมของผม ไอตูตัวเก่าตัวเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ อัพ skill boost เป็น สิบเอ็ด นะครับ ราคา สามสิบห้า ล้าน ถ้า skill หนึ่งดาว พลังงาน สี่ หลอด นี่ครับ การรับลูกดีอยู่นะทุกคนตัวนี้ผมยังใช้อยู่เลยนี่ ขนาด work rate ผม ร้อยยี่สิบหก แล้วผมยังใช้อยู่เลยทุกคน แล้วก็ไอตัวนี้ครับเป็นตัวที่ผมเปิดได้ใน ร้อยสิบสี่ นะ ผมไม่รู้นะทุกคนว่ามันดีไหมเนี่ยไอปีกซ้ายตัวเนี้ย ทุกคนฝากเม้นมาใต้คลิปด้วยนะว่ามันชื่ออะไรนะครับ ใครรู้ก็เม้นหน่อยนะครับ แล้วก็ไอตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมเพิ่งแลกมาเมื่อวานเลยครับ สุดๆร้อนๆเลยตัวเนี้ย อ่าผมยังเอาไปเล่นได้อยู่เลยพลังยิงดีๆนะครับตัวนี้ พลังยิงร้อยแปดสิบสองความเร็วการวิ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ผมดูแค่สองอย่างนี้เป็นอย่างเดียวอันอื่นดูไม่เป็นแล้วทุกคน เออ แล้วก็กองหน้าตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นคันโตน่านะทุกคน ก็ใครมีตัวดีที่ดีกว่าคันโตน่านะครับ ก็บอกผมได้นะครับเนี่ย ใครมีตัวที่ดีกว่าคันโตน่าก็บอกผมได้นะครับ ผมจะได้แบบไปเปลี่ยนนะครับ เอาดีๆมาเล่นนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ